ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมนำท่านผู้ชมมาที่ ร้านรุ่งเรือง อาหารป่านะครับเป็นร้าน ใหม่เนาะนิวรุ่งเรืองอาหารป่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นการ เอ่ออะไรนะครับปรับปรุงขึ้นมาเพื่อจะให้ มีรสชาติอาหารที่อร่อยขึ้นดีขึ้นนะครับก็วันนี้มา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกับเจ้าของร้านนะครับอยากให้แนะนำรายการอาหารแล้วก็ ที่ไปที่มาของร้านจะไปมาอย่างไงจะเข้ามาได้ยังไงครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ นงรักสังคลมนะคะเป็นเจ้าของร้านนิวรุ่งเรืองอาหารป่า อ่าแต่ก่อน จะเป็นพี่สาวทำ หลายปีแล้วทีนี้คือคือเลิกเขาอ่าพี่สาวเลิกทำและทีนี้ตัวเองหลังเกษียณก็เลยว่ามาทำอาหารพวกประเภทปลานะเพราะว่าที่ในยโสธร เกี่ยวกับพวกปลาจะไม่ค่อยมีนะคะ คือวันนี้ก็จะมีเมนูอาหาร คือต้มยำปลาจะเป็นปลาคังปลาขาวปลาบึก แล้วก็ปลาปลาเนื้ออ่อน นะคะ อันนี้จะเป็นปลาคังค่ะ จะต้มแบบลาวๆนะคะส่วนมากส่วนมากลูกค้าจะชอบกินแบบลาวๆนะคะ
ต่อไปครับ
ต่อไปก็คือผัดเปรี้ยวหวานหมู
เปรี้ยวหวานครับ
ค่ะ
เปรี้ยวหวานนะครับ
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ
รสชาติเป็นยังไงครับ
อ่ารสชาติจะออกเป็นอ่าเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ
ถ้าใคร
อ่าเมนูนี้ลูกค้าก็จะชอบชอบมากเลยค่ะ โดยเฉพาะทางเทศบาลคือเวลามาทานจะสั่งจะสั่งไว้ตลอดเลยค่ะ พุงปลาหัวไข่ปลาจะเป็นพวกอ่าพุงปลา
อ่า
พุงปลาคังพุงปลาขาวคือจะเอารวมกันนะคะแล้วก็จะเป็นไข่ไข่ปลาที่จะเป็นไข่ปลาตะเพียนนะคะ ค่ะ
ต่อไปครับ
อันนี้ ลาบปลาค่ะ
อาลาบปลาเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไง
ลาบปลา รสชาติจะ อร่อยนะคะลาบปลาถ้าใครได้กินลาบปลาร้านนี้จะจะบอกว่าอร่อยทุกคนทุกคนเลยค่ะที่ลูกค้าเข้ามาเป็นปลาน้ำชีค่ะ
ปลาน้ำชีนะครับเป็นปลาน้ำชี จะไม่คาวเนาะปลาน้ำชีครับ
ไม่ค่ะไม่คาวค่ะ ก็จะลาบเป็นพวกปลาคังลาบได้แล้วก็ปลาขาวจะลาบนะคะ
ต่อไปครับ อันนี้ อาหารเด่นของจังหวัดเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นปลาส้ม เป็นอาหารประจำของจังหวัดยโสธรเลยนะคะ จะอร่อย จะไม่เค็มนะคะ ปลาส้มร้านนี้คือ
คัดเลือกขึ้นมาพิเศษเลยเนาะ
คือจะ ค่ะ คือจะมีเจ้าที่เขามาให้คือมันจะไม่เค็ม เห็นลูกค้าบางคนจะมาทานบอกว่าก็เคยไปกินแล้วทีนี้มันจะมีมี มีรสชาติเค็มแต่เขาบอกว่าถ้าไปกินร้านนี้มันจะอร่อย
สมมติลิขสิทธิ์แล้วครับว่าเอามาจากไหนไม่บอกนะ
ไม่สึกงั้นค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้ก็คือเราก็ไปซื้อมาให้
อ๋อครับ
ค่ะ ไข่เจียวหมูสับนะคะ
มีจุดเด่นยังไงครับไข่เจียวหมูสับทั่วๆไปเขาก็มี
ทั่วๆไปเขาก็มีใช่ไหมของเราคือมันจะไม่ค่อยมัน
ของเรา ไม่มัน
ค่ะลูกค้ากินก็จะติดใจเกือบทุกคน
อ๋อไม่ไม่อมน้ำมันเนาะ
ไม่อมน้ำมันค่ะ
กับวิธีทอดพิเศษอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนร้านอื่นๆอ๋อเชิญเชิญอ่าผู้ที่จะมาที่ร้านนะครับมามาได้ยังไง
คือ
เดินทางมาอย่างไงมาถึงธนาคาร
มาถึงตรงธนาคาร ถ้ามาจากทางอุบลก็จะ มาเส้นถนนแจ้งสนิทแล้วก็มาถึงธนาคารออมสินก็จะเลี้ยว ก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะก็มาประมาณห้าร้อยเมตร นะคะ
เห็นป้ายเลยป้ายร้านเลย
ค่ะ ป้ายร้านเลยนะคะและทีนี้ถ้ามาทางจากร้อยเอ็ด จากร้อยเอ็ดก็คือมันจะมีที่ยูเทิร์นอยู่ ยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเข้ามา ได้เลยค่ะ
อ๋อมาจากร้อยเอ็ดก็
ค่ะ
อยู่บริเวณหน้าศาลจังหวัดยโสธรใช่ไหม
มันจะใช่ค่ะมันจะยูเทิร์นตรงบริเวณหน้าศาลนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงหัวมุมมันจะมีร้านส้มตำทางโค้งปลาอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามา
ก็สุดท้ายก็อยาก ให้เชิญชวน ทุกท่านที่เดินทางมาจังหวัดยโสธรให้มาแวะกินที่ร้านนิวรุ่งเรืองอาหารป่า
จะพูดถึงอาหารตามฤดูกาลนะคะคือช่วงประมาณเดือนเมษายนก็จะมีพวกไข่มดแดง ไข่มดแดงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพวก ประเภทเห็ด ก็จะมีพวกเห็ดโคน เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ด เห็ดอีพุ เห็ดอีพุ แล้วก็
ตับเต่าตับเต่า
คือ ถ้าเป็นช่วง เดือนเมษายนอีกก็คือพวกพูดถึงอาหารตามฤดูกาลนะคะคือช่วงประมาณเดือนเมษายนจะมีแต่พวกไข่มดแดง
จะ อ่าก็แย่นะคะ ก็จะมีส่วน
ก็จะมีช่วงประมาณเดือนเมษายน
ไข่มดแดงแล้วก็
หลังจากนั้น
ไข่
แยก
ก็จะมีพวก
มดแดง
อาหารเด่น
ประเภทเห็ด
มากินได้ทุกเวลา
ก็จะมีพวกเห็ดโคนอ่าเห็ดเผาะกินได้ทุกเวลาแต่ว่าพวกอาหารตามฤดูกาลก็จะมีตามฤดูกาลเห็ดอีพุ
แล้วก็
เห็ดอีพุแล้วก็
ตับเต่าตับเต่า
คือ ถ้าเป็นช่วง เดือนเมษายนอีกก็คือพวก กล้วยแย้นะคะ ก็จะมีแต่ส่วน ก็จะมีช่วงประมาณเดือนเมษา กับไข่มดแดง
แดงไข่มดแดงอาหารเด็ก มากินได้ทุกเวลานะครับ
อ่า กินได้ทุกเวลาแต่ว่าพวกอาหารตามฤดูกาลก็จะมีตามฤดูกาล พุงปลาหัวไข่ปลาจะเป็นพวกอ่าพุงปลา
อ่า
พุงปลาคังพุงปลาขาวคือจะเอารวมกันนะคะแล้วก็จะเป็นไข่ไข่ปลาที่จะเป็นไข่ปลาตะเพียนนะคะ ค่ะ
ต่อไปเนาะ
อันนี้ ลาบปลาค่ะ
ลาบปลาเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไง
ลาบปลา รสชาติจะ อร่อยนะคะลาบปลาถ้าใครได้กินลาบปลาร้านนี้จะจะบอกว่าอร่อยทุกคนทุกคนเลยค่ะที่ลูกค้าเข้ามาเป็นปลาน้ำชีค่ะ
ปลาน้ำชีนะครับเป็นปลาน้ำชี จะไม่คาวเนาะปลาน้ำชี
ไม่ค่ะไม่คาวค่ะ ก็จะลาบเป็นพวกปลาคังลาบได้แล้วก็ปลาขาวจะลาบนะคะ
ต่อไปครับ อันนี้
อันนี้
อาหารเด่นของจังหวัดเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นปลาส้ม เป็นอาหารประจำของจังหวัดยโสธรเลยนะคะ จะอร่อย จะไม่เค็มนะคะ ปลาส้มร้านนี้คือ
คัดเลือกเป็นการพิเศษเลยเนาะ
คือจะ ค่ะ คือจะมีเจ้าที่เขามาให้คืออยู่ตรงธนาคาร ถ้ามาจากทางอุบลก็จะ มาเส้นถนนแจ้งสนิทแล้วก็มาถึงธนาคารออมสินก็จะเลี้ยว ก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะก็มาประมาณห้าร้อยเมตร นะคะ
เห็นป้ายเลยป้ายร้านเลย
ค่ะ ป้ายร้านเลยนะคะและทีนี้ถ้ามาทางจากร้อยเอ็ด จากร้อยเอ็ดก็คือมันจะมีที่ยูเทิร์นอยู่ ยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเข้ามา ได้เลยค่ะ
มาจากร้อยเอ็ดก็
ค่ะ
บริเวณหน้าศาลจังหวัดยโสธร
มันจะใช่ค่ะมันจะยูเทิร์นตรงบริเวณหน้าศาลนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงหัวมุมมันจะมีร้านส้มตำคางคกป่าอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามา
ก็สุดท้ายก็